สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Stephanie เซิร์ฟ mod เล่นฟรี พี ซี มือถือเลยนะครับ ลิงก์ต่างๆอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เปิดให้เล่นฟรีครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวสายฟาร์มนะครับ และของมีราคาด้วยนะ เพราะว่าไม่มีการขายอาวุธในเซิร์ฟนะครับ นี่ต้อง craft เอาเท่านั้นนะ แล้วก็ตอนนี้รับหน่วยงานจำนวนมากนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าเป็นหน่วยงานนะครับ ติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ
และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนนะครับจะได้รับเสื้อกาฟิลแบบนี้เลยนะครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวสายฟาร์มของมีราคาด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มีอาวุธขายเนาะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้รับหน่วยงานจำนวนมากนะครับ ถ้าใครอยากเป็นนะครับ ก็ติดต่อแอดมินได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนบอกนะว่ากดไปที่ลิงก์ไหนจะได้เป็นหน่วยงานในเซิร์ฟนี้นะครับ หมอตำรวจช่างพยาบาลนะครับ มีหมดเลยนะครับ นี่ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ เรามารับของขวัญเด็กใหม่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่รับของเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนได้อะไรบ้างเนี่ย <laughs> ก็ได้ตังค์ห้าพันนะครับ นี่บวกกับตัวเรามีหมื่นหนึ่งเลยเนาะแล้วก็จะมีรถให้ด้วยหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าคือรถอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ผมกำลังหาจุดเสกรถก่อน อ๋อ อยู่ด้านบนว่ะ อยู่ด้านบนนี่ไง อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปนะ
และตอนโหลดตอนรถจะออกมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนรถที่ได้นะครับ น่าจะเป็นรถแต่งนะครับ นี่รถแต่งเป็น Civic นะรุ่นเดิมนะครับ นี่รุ่นเก่านะครับ นี่ก็คลาสสิกคลาสสิกไปนะครับ นี่ก็ไปเปลี่ยนสีรถไปแต่งได้นะครับ แต่งล้ออะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็แต่งสีรถมันก็เท่แล้วนะครับ เนี่ยไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ
และในเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟบอทนะกด Y นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถใช้ การเต้นได้เนาะ แล้วก็มีกระเป๋า แล้วก็จะมี stat ของเราเนาะ แล้วก็จะมี จี พี เอส นะครับ ก็จะมีหลายที่นะครับ และสำหรับใครที่อยากจะเป็นตำรวจในเซิร์ฟนะครับ นี่เปิดรับจำนวนมากนะครับ ตอนนี้นะครับ ให้ไวเลยนะ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็จะได้อยู่สถานีตำรวจแบบนี้เลยนะครับ นี่ โอ้โห สถานีตำรวจยกมาคล้ายๆกับ FiveM เลยเนาะ นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในหน่อยแล้วกันนะครับ ด้านในมีอะไรบ้าง ฮึบเขาให้ โอ้โคตรเท่เลยว่ะ ตรงนี้นะจะเป็นตู้เซฟของหน่วยงานนะครับ นี่ก็คือเอาอาวุธได้เนาะ ไม่ต้องไป craft นะครับ นี่ มีอาวุธได้ใช้เลยครับ แล้วก็มีจุดส่งผู้ร้ายด้วยนะครับ ก็คือถ้าเราจับโจรมาแล้วก็ส่งให้โจรตัวนั้นนะครับ ไปอยู่ในคุกขี้ไก่เลยก็ได้นะครับ <laughs> อย่างเท่เลยครับ นี่ อันนี้น่าจะเข้าไม่ได้เนาะ เป็นห้องห่วงห้ามสำหรับตำรวจเท่านั้นนะครับ ที่เข้าไปได้เนาะ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ส่วนฝั่งนี้เหมือนจะมีจุดให้เสกรถด้วยนะครับ ของตำรวจเนาะ นี่ไง อ๋อ เปิดรถของตำรวจนะครับเนี่ย ว้าว น่าจะเป็นรถที่เท่เหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าเป็นรถของตำรวจเนาะ นี่ถ้าใครอยากเป็นตำรวจนะครับ ลองมาดูได้นะครับ นี่เลยสถานีโคตรใหญ่แล้วก็โคตรเท่เลยนะ และต่อไปครับ มาต่อกันที่โรงพยาบาลในเซิร์ฟนะครับ นี่เลยอยู่ตรงนี้เลยนะเพราะว่าจะต้องวิ่งออกไปนิดนึงนะ เพื่อที่จะให้ดูนะครับ ว่าโรงพยาบาลหน้าตาแบบไหนเนาะ นี่ เป็นเซิร์ฟ mod นะครับ นี่ก็จะไม่ก็ก็จะไม่เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปเนาะ นี่เลย นี่มีหลังคาขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ทำสวยอยู่นะ นี่เลยนี่เลย มีเครื่องหมายบวกด้านบนด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นหมอเนาะอ่ะเข้าไปด้านในเลยแล้วกันเนาะไม่ต้องไปจุดแดงแล้วเนาะ <laughs> ไปครับ มาดูหมอในเซิร์ฟนี้นั้นน่าจะเป็นจุดเสกรถของหมอเนาะเบิกรถมา แล้วก็ด้านในครับฟึบก็ให้ ว้าวอลังการเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่เลย มีกล่องพยาบาลด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีตู้เซฟของหมอนะครับ นี่พร้อมใช้งานด้วย นี่เลย แล้วฝั่งนี้มีอะไรมั่งอ๋อไม่มีทางเข้าอ่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะนี่ครับ ถ้าใครอยากเป็นหมอก็ติดต่อได้นะครับ ลิงก์ใต้คลิปเปิดรับแบบรัวๆนะครับ ช่วงนี้ขาดหมอในเซิร์ฟนี้ด้วย <laughs> และมาต่อกันที่เด็กช่างนะครับ ถ้าใครอยากเป็นช่างนะครับ ก็มาตรงนี้ได้นะครับอ่ะปิดตรงนี้หน่อยแล้วกันนะนี่ว้าวถ้าเป็นช่างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ นี่เลยมีที่ปิ้งไก่ด้วยนะครับ <laughs> ว่าไปนั่น แล้วก็จะมีแสงไฟตรงนี้ด้วยนะ ถ้าลง อี เอ็น บี น่าจะสวยนะครับ เนี่ยแสงตรงนี้ว้าและอู่ช่างก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีฝั่งนี้ด้วย อันนี้จุดเบิกรถปะเนี่ย เอ่อ อ๋อ นี่ไงจุดเบิกรถจริงด้วยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลย แล้วเบิกได้ปะเนี่ย อ๋อ เบิกได้นี่หว่า <laughs> ผมเก็บรถหรือยังผมจำไม่ได้ อ๋อ นี่ไงเก็บรถแล้วนี่หว่า นี่ ในเซิร์ฟนี้ แจกซีวิก นี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับจุดนี้ป่ะ ไปกันต่อครับ อลังการมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห จุด craft อาวุธในเซิร์ฟนี้เหรอเนี่ยป่ะ โอ้โห อย่างเฟี้ยวครับตรงนี้ก็จะมีตู้ล็อกเกอร์นะครับเนี่ย นี่ตู้ล็อกเกอร์นะครับ มีน้ำกดให้กดด้วยเนาะ อืม ด้านล่างมีอะไรบ้างเนี่ย ด้านล่างนี้ก็น่าจะเป็นจุด craft อาวุธเนาะ เฮ้ย อลังเหมือนกันนะครับเนี่ย ฝั่งไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ เขากำลังสร้างอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ก็คือเซิร์ฟที่ผมเข้ามาเล่นก่อนเนาะ อ๋อ แสดงว่าน่าจะอยู่แถวนี้นะเนาะ นี่จุด craft อาวุธนะครับ นี่ลองมาเล่นดูได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ ถ้าใครอยากเล่นนะ ก็เข้ามาเล่นได้นะครับ เปิดเล่นทั้ง พี ซี มือถือนะครับ แล้วก็รับหน่วยงานจำนวนมากด้วยนะครับ ลิงก์ต่างๆ อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ และในเซิร์ฟนี้มีบ้านอยู่สามแบบนะครับ เป็นบ้านแก๊งด้วยเนาะ บ้านแก๊งจะมีขาวดำแดงนะครับ อันนี้เป็นบ้านขาวนะครับ <laughs> ของแก๊งขาวนะ นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เลย แสดงว่ามีสามแก๊งในในเซิร์ฟเหรอหรือยังไงนี่ อันนี้ก็คือบ้านแก๊งขาวนะครับ นี่มีจุดพาวรถอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่อยู่ด้านบนนะอย่างเฟี้ยวเลยนี่ผมขออนุญาตพาวรถของตัวเองหน่อย เฮ้ย มีขึ้นไปได้อีกว่ะ ตรงนี้ตรงนี้ นี่โดดขึ้นไป ว้าว เป็นดาดฟ้าเลยนะทุกคน นี่ไง กระโดดข้าม โอ้ย มีสระน้ำตรงนี้ด้วย นี่เหมือนกำลังสร้างอยู่นะครับสำหรับจุดนี้ และต่อไปครับก็จะเป็นบ้านของแก๊งดำนั่นเองครับ อ๋อ ก็จะคล้ายๆกันนะ แต่ว่ามันอยู่คนละที่เฉยๆนะครับทุกคน นี่ไง อ๋อ นี่ก็คือแก๊งดำนะครับ อย่างจะคล้ายๆกันเนาะ แสดงว่าน่าจะกำลังสร้างอยู่นะครับ ว่า detail ยังไม่ลงเนาะ ประมาณนั้นนะครับ รถในเซิร์ฟนี้มีรถหน้าตาแบบไหนบ้าง อ๋อ นี่ไง มี จี ที อาร์ สามสิบสอง นะครับ แล้วก็จะมี เทสลาด้วยเหรอใช่ไหม ผมอ่านถูกปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เทสลาจริงด้วยว่ะ และจุดต่อไปครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูตลาดขายของในเซิร์ฟนี้นะครับ ว่าหน้าตาแบบไหนเนาะนี่จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดกลางเนาะ ก็จะบอกราคาของต่างๆภายในเซิร์ฟนะครับ บอกได้เลยว่าโคตรเยอะ เยอะจริงๆว่ะ <laughs> มี copper ด้วยคืออะไรก็ไม่รู้นะ อ๋อ ก็คือแร่ใช่ไหม นี่แร่ก็จะมีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ย ขายศพได้ด้วยนะครับ ศพคนละสี่สิบบาทแล้วเนี่ย โถคุณพระช่วย แล้วก็นี่ไง ก็จะมีจุดขายของอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือตลาดภายในเซิร์ฟนะครับ เนี่ย นี่ขายอยู่ตรงข้ามชายหาดอยู่แบบนี้เลยนะครับ วิวสวยดีเนาะ
และสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
สำหรับใครที่อยากจะให้ช่อง JOETHz ทำคลิปออกมาเยอะๆ ก็ฝาก donate ที่เว็บปลาทองใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม